สวัสดีค่ะโรสนะคะ วันนี้โรสจะมาพูดเกี่ยวกับทำยังไงนะคะ ให้ผู้ชายขอเป็นแฟนในเดทแรก ทำยังไงนะคะ ให้ดึงดูดคนที่จริงจังเข้ามาในชีวิตของเรา การออกไปเดทมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก การออกไปเจอผู้คนมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะเรามีโซเชียลมีเดียที่มันง่ายมากๆในการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ แค่เราโพสต์ลงไปเราจะหาคนที่แบบสนใจในตัวเราได้ง่ายมากๆ และมันเป็นอะไรที่ดูฉาบฉวย เช่นกันนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะจริงจังกับเรา และคนนี้เข้ามาเพราะแค่เห็นว่ารูปเราสวยโปรไฟล์เราดี แล้วก็อยากแค่ที่จะมา แค่นั้น ซึ่งสิ่งที่เราแบบต้องมีแน่ๆนะคะ ก็คือการที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไร รู้ว่าเราอยากได้อะไร รู้ว่าเราอยากที่จะมีคนแบบไหนอยู่ในชีวิตของเรา ซึ่งอันนี้เป็นอย่างแรกนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำเลยก็คือต้องรู้ใจตัวเองก่อนว่า จริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการคนแบบไหนกันแน่ ถ้าเราจริงใจกับตัวเองแล้วสองคือเราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราต้องการ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ซื่อสัตย์กับการที่เราอยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันเนี้ยไม่เอานะทุกคน คือเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากๆนะ แล้วก็ห้าม ห้ามไม่มีวินัยในตัวเอง ห้ามปล่อยผ่าน ห้ามที่จะอะไรก็ได้ อย่าเป็นคนแบบนั้น เพราะว่าเราจะไม่สามารถดึงดูดคนที่จริงจัง แล้วก็จริงใจเข้ามาในชีวิตได้เลย ถ้าเราจะอะไรก็ได้แบบนั้นนะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ ตอนที่เราไปออกเดทอะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด คือถ้าเราเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง รู้ว่าเรามีข้อดีอะไรแล้วอะให้เราแสดงข้อดีของตัวเองออกไปเลย แล้วก็ให้เราแสดงออกไปเลยว่า ฉันมีดีนะ ฉันต้องการสิ่งนี้นะ ฉันมาเดทเพื่อที่จะต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังจริงใจ และฉันต้องการคนแบบนี้อยู่ในชีวิตของฉันนะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองโดยที่เป็นเวอร์ชันที่เราได้คัดเกลาคัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว พอเราแสดงออกว่าเราจริงจังกับชีวิตของตัวเองมากแค่ไหนแล้วคนคนนั้นจะออกไปจากชีวิตเรา นั่นมันดีมากๆที่เราได้คัดคนแบบนั้นออกจากชีวิตเรา เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการคนแบบนั้นอยู่แล้วใช่ปะคือเราต้องการคนที่จะจริงจังจริงใจกับเราอยู่แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราแสดงออกไปโดยอย่างชัดเจนว่าชอบคนแบบไหนต้องการอะไร เราเป็นคนแบบไหน เราจริงจังกับชีวิตตัวเองขนาดไหน และเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแคร์ว่าใครจะอยู่หรือจะไปในชีวิตของเรา แค่นี้เลย คือจบเราจะคัดคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและผู้ชายก็จะเคารพในสิ่งที่เราเป็น คนที่เขาชอบเราจริงๆ ต้องการเราจริงๆ เขาก็จะเคารพในสิ่งที่เราเป็นและต้องการที่จะไปต่อกับเรา แบบโดยที่เราไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยทุกคน ง่ายไหม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ